โอ้ยพี่น้องเอ้ยสงสัยข้อยสิได้แมวตัวใหม่แล้ว หลงมาอยู่บ้านเนาะไล่ก็บ่ไป ไปแอบอยู่ในโรงรถแล้วก็อยู่ใน หลังคาอยู่หลังครัวน้อยเนาะ บางมื้อก็แอบไปอยู่ในอันคอกหมาเก่านอนอยู่ แต่มันก็กินอาหารเฮาอันเตรียมไว้ให้หมามาดางเนาะ แอบมากินประจำก็เลยบางครั้งที่แรกไล่อยู่บ่อยากให้มันมาคุ้นเคยอยู่บ้านเนาะ อยากให้มันกลับบ้านของมัน หลังๆก็เลยแบบทำท่าบ่เห็นเวลามันกินอาหารอันที่เฮาเตรียมไว้ให้หมาเนาะข้าวคลุกน้ำซุปข้าวอิหยังน่ะจ้ะกินง่ายๆดอกแมวก็เลย บ่อยากเลี้ยงไว้ มันเป็นโตแม่ เดี๋ยวมันสิมาออกลูกใส่บ้าน ว่าคันเลี้ยงไว้ก็ต้องได้พานไปเฮ็ดหมันเนาะ มันน่ะบ่ไปไสแม่สูเฮ็ดจั่งใดดี คนแฮ่งใจอ่อนกับแมวอยู่ สามสีตาฮักตาฮักมั้ง มันน่าสิแบบหัวก็มันแบบเป็นวัยหัวก็เป็นสาวน่ะจ้ะหัวก็เป็นวัยเจริญพันธุ์น่ะนะ เพราะว่าแบบ มันยังโตบ่เต็มที่อยู่แหมเบิ่งทรง ที่แรกนึกว่าเป็นแมวตัวผู้เด้คันแมวตัวผู้จะเอาไว้อยู่ ก็สังเกตก้นมันอยู่มันบ่มีไข่อ่ะ เป็นแมวตัวเมีย เดี๋ยวไปเบิ่งมันไกลๆก่อนเบิ่งเฮาออกมาหดน้ำต้นไม้ก็มานอนเฝ้าสู มื้อนั้นก็เอาใจเฮาด้วยการกัดตุ๊กแกเนาะ คาบหัวมาให้โอ้ยสู <laughs> ตื่นหมดแหมเอาคาบหัวตุ๊กแก มันกัด ตัวส่วนตัวไปหาหางน่ะหายไปเนาะมันอาจจะกินเนาะ คาบหัวมาทิ้งไว้ให้เฮาอยู่หน้าประตู <laughs> เอาใจเฮาประมาณว่าอยู่บ้านก็ บ่ได้ไร้ประโยชน์เด้อ หาตุ๊กแกหาหนูให้อยู่ แต่ข้อดีของการที่เหมียวมันมาอยู่บ้านก็คือแบบเสียงหนูที่มันอันวิ่งอยู่ในโรงรถแหมมันเงียบไปเลยในครัวก็เงียบไป บ่ค่อยแบบแตกสยองคลองแคลง ว่าไงเหมียว ว่ายังไงเรามาตกลงกันใหม่ไหม แมวแมวว่าซั่น เรามาตกลงไหมว่าจะอยู่หรือไม่อยู่ ถ้าอยู่จะทำตัวยังไง เอออยู่บ่ซั่นมันตอบ <laughs> ข้อยตอบเองนี่แหละ ข้อยก็อยากได้แมวเนาะ <laughs> บ่แม่นหยังดอกย้านอันแมวผู้อื่นหลงมาแล้วเฮาเอามันไว้เนาะเขาก็สิคิดฮอดมันเนาะ ก็อยากให้มันกลับบ้าน แต่เอาลูกไปถามอันแถวนี้บ่มีไผว่าเป็นแมวไผอยู่ อาจจะบ่มีเจ้าของมาตั้งแต่แรกก็ได้เพราะว่าแบบ มันบ่ค่อยคุ้นคนแหมมันย้านคน แต่ว่าอันนี้มันคุ้นเฮาแล้วเด้เนี่ย เฮาล้างถ้วยมันก็ไปนั่งเฝ้าเฮา ฮ้องแมวแมวอยู่ เฮารดน้ำต้นไม้ก็มาเฝ้า แต่ว่าหั้งก็บ่ให้เฮาใกล้ปานใดเด้ เฮาก็ยังบ่อยากเฮ็ดโตคุ้นเคยมันเนาะ เดี๋ยวมันสิได้ใจ ก็ไล่มันบ้างเป็นบางเวลา ว่าไงเหมียวนอนแล้วบ่ เหมียว เงียบนอนแล้วพี่น้อง ตาฮักอยู่ หางมันขอดๆ แหม ก็คือแบบยาวไป แล้วก็ปลายมันขอดลงนะ ม้วนลง